สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทุกคนในฐานะของการเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งค่ะ นะคะ เราคือผู้ซื้อของกินของใช้ ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องมีสินค้า ไว้สำหรับดูแลสุขภาพ หรือเอาไว้ใช้ในครัวเรือนใช่ไหมคะ อ่าแล้วเราก็ คือผู้บริโภคเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ว่าเราจะใช้สินค้าของที่ไหน บริษัทอะไรและผลิตอย่างไร แต่ปัจจุบันนี้นะคะ การที่ บริษัทต่างๆนะคะ ได้ออก แผนการตลาด แผนรายได้ให้กับผู้บริโภคทุกคน เพื่อให้ผู้บริโภคมีรายได้จากการที่ซื้อสินค้าด้วยค่ะนะคะ แผนการตลาดแบบนี้เนี่ยสุดยอดมากๆเลยของบริษัทโดโทล่านะคะ เป็นบริษัทที่ผลิตน้ำมันหอมระเหย ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ผลิตจากประเทศอเมริกา และบริษัทได้เอาใจใส่ในเรื่องของวัตถุดิบ ได้คัดเลือกจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุด ไปรับซื้อจากเกษตรกรผู้เพาะปลูกโดยตรง และเอาใจใส่ในเรื่องของขั้นตอนการผลิตให้เป็นออร์แกนิก ให้เป็นธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากเราจะได้ใช้สินค้าที่ดีและมีคุณภาพแล้ว เรายังได้ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะคะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางดังนั้นเนี่ย ราคาของวัตถุดิบ ที่ให้กับเกษตรกรเป็นธรรม แล้วก็ราคาสูงที่เขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นะคะ นี่คือเป็นสาเหตุที่ทำไมเราต้องเป็นพันธมิตรกับบริษัทโดโทล่า เพราะว่าบริษัทโดโทล่าเขาได้ผลิตน้ำมันหอมระเหย ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการที่นำไปใช้ในการผลิตยา หรือนำไปใช้ในการผลิตเครื่องสำอางต่างๆนะคะ บริษัทที่ผลิตเครื่องสำอาง หรือบริษัทที่ผลิตยาได้เอาสารตั้งต้นของบริษัทโดโทล่าเนี่ยไปใช้ แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เขายังสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้สินค้าของบริษัทโดโทล่าโดยตรงเลย โดยใช้น้ำมันหอมระเหยที่สกัดมาอย่างเข้มข้นจากพืชนานาชนิดนะคะ คุณจะได้รับประโยชน์ คุ้มค่าคุ้มราคาที่คุณจ่ายไป ในการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันของคุณเป็นประจำทุกวันนะคะ เราแค่นี้เราก็จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ทุกวันนี้เราทำงาน หาเลี้ยงชีพเพื่อที่เราจะต้องการมีสุขภาพที่ดี มีอิสรภาพทางด้านการเงิน ในการที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยว ในการที่เราจะพักผ่อนหรือหยุดทำงานได้ แต่รายได้เราไม่ได้หยุดไปด้วยนะคะ เพราะว่า ทุกทุกบริษัททุกที่เลยนะคะ เป้าหมายสูงสุดของการ ผลิตสินค้าออกมาก็เพื่อที่จะมียอดขายยอดจำหน่ายไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นเป้าหมายสำคัญของบริษัทโดทาร่าเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้บริโภคสินค้าของโดทาร่าเนี่ย ถึงมียอดขายถึง สองพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐไปทั่วโลกแล้วนะคะ และคุณ สามารถมีโอกาสรับรายได้นะคะ จากการเป็นผู้บริโภคของบริษัทโดทาร่าการร่วมธุรกิจง่ายๆ เพียงคุณขยายกลุ่มผู้บริโภคของคุณค่ะ เริ่มจากตัวคุณเองนะคะ เมื่อคุณตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการบำบัด ในการใช้ธรรมชาติบำบัดสุขภาพของคุณ เข้ามาเรียนรู้ก่อน เพราะมีมากมายให้เลือกกว่า สองร้อย รายการนะคะ คุณก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ได้ใช้สินค้าของโดทาร่าจะกลับมาซื้อซ้ำค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราต้อง อ่า เป็นพันธมิตรกับโดทาร่า เพราะว่ามันมีประโยชน์นะคะ มีประสิทธิภาพเห็นผลตั้งแต่หยดแรกที่คุณได้ใช้เลยนะคะ มันดีต่อสุขภาพและดีต่อความรู้สึกนะคะ จิตใจด้วยนะคะ นั่นก็คือเราสามารถใช้วิธีการดูแลสุขภาพได้สามวิธีด้วยกัน นั่นก็คือใช้การดม การทา หรือการกินเข้าไปนะคะ นี่คือความปลอดภัยบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถกินเข้าไปได้ด้วยนั่นเองนะคะ และ สิ่งที่จะทำให้เรา ได้ ผลลัพธ์นะคะ มหาศาลจากการเป็นผู้บริโภค คือการที่เราสร้างกลุ่มผู้บริโภคจากการชวนคนเพียงสามคน เริ่มต้นเราใช่ไหมคะ เมื่อเราซื้อสินค้ามาใช้แล้วถูกใจมันดีต่อสุขภาพของเรา เราก็ซื้อซ้ำเป็นประจำทุกเดือนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ชวนคนสามคนค่ะ เข้ามาเป็นพันธมิตร กับโดทาร่า สามคนที่เราชวนมาเขาก็มีความคิดเหมือนกับเรา นั่นก็คือต้องการที่จะมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขยายทีมผู้บริโภค ต้องการที่จะนะคะได้เปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั่วโลกที่โดทาร่าจะแบ่งให้กับผู้ร่วมธุรกิจผู้บริโภคทุกคนอย่างทั่วถึงกันอย่างเป็นธรรมและยุติธรรม แผนการรับรายได้ของโดทาร่าที่ก่อตั้งมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันแปด ไม่เคยเปลี่ยนเลย เจ็ด ผู้ก่อตั้งบริษัทมีวิสัยทัศน์ที่จะแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ มีรายได้ ทุกคนผู้บริโภคที่เป็นแฟนคลับตัวยงของโดทาร่าทุกคนมีโอกาสมีรายได้เหมือนกันหมดเลยอยู่ที่ความขยันความตั้งใจของคุณนะคะ นั่นคือพลังของ power of three ค่ะ พลังสามคูณสาม เมื่อเราชวนคนได้สามคน เราก็ช่วยเหลือสามคนที่เราชวนมาให้เขามีรายได้เหมือนกับเรานะคะ นั่นก็คือชวนคนสามคนเหมือนกัน ก็จะคูณสามไปเรื่อยๆ นี่คือพลังของการที่เราจะเติบโตสร้างทีมผู้บริโภคไปด้วยกัน ง่ายๆ แล้วก็รับรายได้ที่มั่นคง เมื่อทุกคนซื้อกินซื้อใช้ ซื้อซ้ำทุกเดือน รายได้ก็จะเกิดขึ้นกับทุกคนที่ซื้อนะคะ เรามาช่วยกันขยายทีมผู้บริโภคให้เติบโตออกไป ให้กว้างขึ้นในแต่ละเดือน ในแต่ละปีนะคะ ภายใน หนึ่งถึงห้า ปีนี้รับรองว่า แฟนคลับตัวยงคนรักออย คนที่ชื่นชอบการใช้ออยในการบำบัดสุขภาพนะคะ ก็จะมีรายได้ที่มั่นคงมีอิสระที่จะออกไปท่องเที่ยวออกไปใช้ชีวิตนะคะ อย่างมีอิสระอยากจะทำอะไรก็ได้ทำนะคะ เพราะว่าเรามีรายได้เข้ามาเป็นประจำทุกเดือนนั่นเองค่ะ และเป็นรายได้ที่มหาศาลมากๆเลย ลองคิดง่ายๆว่าคุณได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดจำหน่ายของบริษัทโดทาร่าที่มีไปทั่วโลกนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้แล้วนะคะ จะมีการลงทุนอะไรที่จะ ไม่มีความเสี่ยงเลยและยังให้ผลมหาศาลแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนมามีส่วนร่วมในการสร้างกลุ่มผู้บริโภคไปด้วยกัน เพื่อจะเติบโตรับรายได้ที่มั่นคงกับโดทาร่านะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ครูหนึ่งจะส่งลิงก์ให้เข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มฟรีเลยค่ะ เป็นกลุ่มชุมชนคนรักออยโดทาร่านะคะ ถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า แปด หก เก้า สอง ค่ะ รับรองว่าคุณจะมีคุณภาพที่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีอิสรภาพทางด้านการเงินอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ